สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่านิทานเรื่องปลาน้อยอยากบิน เจ้าปลาทองตัวจิ๋วในตู้กระจกเนี่ยไม่ชอบว่ายน้ำวนไปวนมาเลยสักนิด วันๆ เอาแต่แหงนมองท้องฟ้า ว้าว นกบินได้สวยจัง ผมอยากบินได้บ้าง ปลาน้อยพึมพำ วันหนึ่ง ปลาน้อยเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเป่าฟองสบู่ ฟองสบู่วิ่งวับลอยขึ้นไปบนฟ้า ปลาน้อยตาโต นั่นไง ผมก็ใช้ฟองสบู่บิน ปลาน้อยรีบกระโดดงับฟองสบู่ทันที แต่มันก็แตกโพละโอ้ยไม่สำเร็จ ปลาน้อยหน้ามุย แต่แล้วปลาน้อยก็ปิ๊งไอเดีย มันเริ่มสะบัดหางแรงๆในน้ำทำให้เกิดฟองอากาศเล็กๆมากมาย จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นไปในฟองอากาศเหล่านั้น ว้าว ผมลอยได้แล้ว ปลาน้อยหัวเราะคิกคัก ถึงแม้จะได้บินสูงเหมือนนก แต่ปลาน้อยก็ได้เห็นวิวจากมุมสูงที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน มันมองเห็นโลกที่กว้างใหญ่กว่าตู้ปลาของมันเยอะเลย ถึงแม้เราจะทำอะไรที่คนอื่นเขาทำได้ไม่ได้ แต่เราก็สามารถหาวิธีของเราเอง เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ อย่าท้อแท้ถ้าเราพยายาม